เดี๋ยวแวะพาไปดูงานจัดระดมทุนของพรรคประชาธิปัตย์หน่อยนะคะพี่พี่พี่โส
อืม
เขาจัดงาน Dinner Talk นะภายใต้ชื่อ Go Together Go Further นะเขาก็บอกว่าเ ขา
Go together เลยนะ
อะไร Go อะไรนะ Go Further
อ๋อไป further further
Further อ่าอ่า
go together go further
ไปให้ไกลๆอ่ะไปอีกอ่ะฮะ
ไปไหนอ่ะ ไปไกลๆเหรอ
ไปข้างหน้า
ไปไกลๆเหรอ
ไปไกล
ไปให้ไกลๆเหรอ
ไปให้ไกลๆเออเขาบอกอย่างนี้บอกว่าเอ่อ
ไปด้วยกันน่ะไปด้วยกัน
ได้มีการ ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปให้ไกลๆอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
<laughs> คงไม่ได้กลับมาแล้วรอบหน้าดูแล้วอ่ะเพราะว่าพาดหัวเป็นอย่างนี้บอก
ไปไปต่ำยี่สิบอ่ะ
เออเขาพูดงี้พูดงี้บอกว่าเอ่อระหว่างจัดงานระดมทุนเฉลิมชัยประกาศบนเวทีลั่นไม่ได้ทำอะไรใต้ดิน
ว่าเรื่องหวยเหรอไปแซวเรื่องหวยเหรอ
น้องน้องก็ไม่รู้ว่าเขาไปพูดกันกลางเวทีด้วยเหรอคะไอ้ลั่นไม่ได้ทำอะไรใต้ดินเนี่ย
ไม่ทำอะไรใต้ดินก็แสดงทำให้เห็นตรงบนดินแล้วก็ทำให้เห็นจงจงแจ้งอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่รู้
ฮะเรื่องหน้ากากอนามัยกับเรื่องนี้ใช่ไหมถุงมือยางใช่ไหม
นี่เออแปลกดี เออแปลกดีนะแปลกดีนะเออ
ทำอยู่บนดินนี่ละในโกดังในโกดังนี่ละเนี่ยนี่เหรอ
บนดินนี่ <laughs> โถเอองงอ่ะเป็นพาดหัวตลกอ่ะเออมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ทำในโกดังให้เห็นนี่ละนี่เหรอ
เออนี่เขาเขาจัดงานเนี่ยร้อยยี่สิบโต๊ะโต๊ะละสองล้านห้านะคะระดมทุน
โอ้โหเฮ้ย
ฮะ
หัวสองหมื่นห้าเลยเหรอ
ใช่ระดมทุนสองร้อยล้าน
อาหารคืออะไรเมนูดูหน่อยสิ
<laughs> เดี๋ยวดูให้มันสำคัญที่เมนูเหรอพี่เขาคงมาแบบไม่มีเมนูหรอก
มันแน่นอนมันคุ้มเงินหรือเปล่าล่ะ หัวสองหมื่นห้าเนี่ยมันคุ้มค่าเงินหรือเปล่าล่ะ
เออก็มาครบนะชวน
ไม่ใช่แค่มีเธอแค่ถั่วแล้วเม็ดก๋วยจี้ไม่เอา
<laughs> คงจะอย่างนั้น
น่าเกลียด
<laughs> เออทีนี้เขาก็นี่มีคุณชวนหลีกภัยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะหัวหน้าพรรคนะเอ่อเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาพรรคใช่ไหมบัญญัติบรรทัดฐานมีคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้มานะคะบอกว่าติดภารกิจเออ
คุณเชื่อ
อ่ะอยากดูเมนูอ่ะดูเมนู
แล้วมีคนนอกเข้าไปป่ะล่ะ
ฮะ
มีคนนอกไปหรือว่ามีวงแค่
เอาก็ก็ก็ระดมทุนแปลว่าก็ต้องให้คนนอกซื้อโต๊ะเข้าไปเพื่อระดมทุนให้พรรคไง
อ๋อ แล้วมีคาราโอเกะไหม
ฮะ
มีสิทธิ์คาราโอเกะไหม
ก็เขาคงประกาศกันบนเวทีเมื่อกี้ไงบอกไม่ทำอะไรบนใต้ใต้ดินนะเป็นเวทีเปิดใจอะไรอย่างงี้เปล่า
อ๋อ แต่มีคาราโอเกะไหมล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ห้อง
เดี๋ยวพูดถึงเมนูหน่อยที่บอกว่า สองหมื่นห้าพัน เนี่ยมีปูอลาสก้า
โอ้โห
ไข่ต้มในน้ำพร้อมซอสผงกะหรี่และไข่ปลาคาเวียร์
อืม
ซุปอาหารทะเลอะไรเนี่ยบุยาเบสกับขนมปังกระเทียมปลาหิมะอบซอสครีมมะนาวเนยสดมันฝรั่งบดและผักโขมนะถั่วฟาว่าขนมพานาคอตต้ากับ mixed berry เชื่อมเสิร์ฟพร้อมไอศครีมเลมอนเชอร์เบตบนแอลมอนด์บิสกิตพอไหมสองหมื่นห้าพัน
ไม่คุณไม่คุณไม่ไม่สมกับเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะ
หรูหราไหมหรูหราไหมหรูหรา
นะ วายไหมวายมีไหม
เขาไม่พูดอะพี่ตอนหนึ่งเฉลิมชัย
เราดูบนโต๊ะได้นี่เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวดูได้ดูได้เฉลิมชัยก็ประกาศบนเวทีถึงการจัดงานครั้งนี้ว่าเป็นการ
คาเวียร์ด้วยเหรอ
คาเวียร์ด้วย
ดูหน้าแล้วไม่ให้หน้าหน้าเป็นไข่ไข่ปลาสลิดมากกว่า
<laughs> เดี๋ยวสิ ยำเหรอ ยำไข่ปลาสลิดเหรอ โถ
<laughs> ไข่ปลาดุกก็พอแล้วคาเวียร์คาเบอร์เศรษฐกิจอย่างนี้คุณทานคาเวียร์เหรอต
เออ ทานคาเวียร์ค่ะ
ิดนิสัยไปไปเป็นดินเนอร์มากเกินไปหน่อยหรือเปล่าปลาหิมะเลยเหรอ
เออ เออนะ นะนะ ปลาหิมะเลยจ้ะ
เอาปลาทับทิมก็พอแล้วปลานี่ก็พอแล้วปลาปลานิลน่ะ
เอาอะไร เอาปลาทู ปลาเค็มไหม
โอ้โหเกินเกินไปหรือเปล่า
เออเออ เออ เออ นะนะ
ฮะ
เกินไปเปล่านะ
โอ้คาเวียร์อย่างนี้
อุ้ยแต่เขาแน่นนะ โต๊ะเขาแน่นนะ
ฮะ
โต๊ะเขาขายออกนะ เขาแน่นนะ
ผมว่ามันโต๊ะเรากี่คนล่ะ
อืม
คนโต๊ะนั่งสามสี่คนเอง
ไม่แน่น ไม่แน่นได้ไง ก็พรรคนี้เป็นทั้งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงกระทรวงเกษตรเงี้ย
แต่คุณดูคนเข้าไปเยอะป่ะล่ะ
ฮ่าฮ่า
คนคนไปไม่เยอะแต่กูแม่งเงินฟาดหัวหมาไป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีหมาที่นี่
ไม่ใช่
มีแต่พรรคการเมือง
คือคนไม่ไปไงแต่ว่าจ่ายเงินให้ไง
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อเป็นสำนวนใช่ไหม
ฟาดหัวหมา ฟาดหัวหมาแม่งไป
เป็นสำนวนนะ
เออใช่
น้องตกใจเลย
เก๋าเจี๊ยเก๋าเจี๊ยแม่งไปเนี่ย
<laughs> ปกติเขาแต่ปกติคนที่เขาอุดหนุนเขาเขาซื้อโต๊ะเขาไม่มาก็เยอะแยะนะ
แต่กูไม่ไป มันหลงเหลงนะอะไรเงี้ยมันเสียราคานะ
อ๋อเสียราคานะ เออเออ
ใช่
อ๋อ แต่ว่านี่เขาอยู่กับสองกระทรวงหลักที่เป็นเศรษฐกิจขับเคลื่อนประเทศ
บ้านเมืองมันดีขึ้นไหมล่ะ
พาณิชย์กับเกษตรอ่ะ
ยิ่งน่ากลัวมากเลยอ่ะคุณเล่นอย่างนี้ปุ๊บจะได้ว่าเขาไม่จ่ายเงินเพื่อให้ฟรีๆหรอกเขาต้องขออะไรบ้างใช่ไหมล่ะ
เออ ไม่รู้
เห็นไหมเอางี้ดีกว่าผมซื้อสิบโต๊ะแต่ว่างานข้างหน้าผมขอเฮีย
เออ เราก็ไม่รู้เขานะไม่รู้ปกติธรรมเนียมมันเป็นงั้นเหรอ
เออ ขายปุ๋งขายปุ๋ยขายอะไรนี่นู่นน่ะ
เออ แต่แน่นแน่น
มันธรรมเนียมมันเป็นงั้นอยู่แล้ว
แต่ว่าปีก่อนๆก็ไม่เห็นจัดระดมทุนอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ
ครั้งนี้ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก
อ๋อ มันต้องใช้ตังค์เยอะเหรอ
เพราะว่าต่ำยี่สิบแน่นอน
<laughs> ต้องใช้เงินเยอะใช่ไหม
ใช่
โอ้ยตายตายตาย
ต่ำยี่สิบแน่นอน
ก็นี่ตอนหนึ่งเขาก็พูดว่าเราวันนี้ วันนี้ถ้าเราจะก้าวเดินหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์ประชาชนและประเทศชาติ อยากเชิญทุกคนที่มีความสนใจมีอุดมการณ์ตรงกัน เราพร้อมเปิดบ้านรับคนนอกและคนที่มีอุดมการณ์เข้ามาทำงานร่วมกัน ตอนหนึ่งเขาก็พูดบอกว่างานวันนี้ที่ระดมทุนเรียกง่ายๆว่าเป็นงานหาเงิน เราทำเปิดเผยถูกต้องตามกฎหมาย เพราะประชาธิปัตย์ไม่เคยทำอะไรใต้ดิน เออ คำนี้
อ๋อแต่ทำในโกดัง
อ๋อ <laughs> เดี๋ยว
เราทำในโกดัง
<laughs> ใช่เหรอ
หน้ากากอนามัยถุงมือยาง
โอ้ยเหรอ เออ เออ นั้นมันทำใต้ดินไม่ได้นะ
เออใช่
เพราะว่าเครื่องจักรอยู่บนดิน
ทำ ในโกดัง
<laughs> เดี๋ยวเขาว่า
ในโรงงาน
<laughs> โถ เออ เนี่ยเขาบอกไม่ได้ทำอะไรใต้ดิน ที่เรามาเชิญทุกคนวันนี้ เพราะเราต้องการจะขับเคลื่อนพรรคให้ถูกต้องนะ แล้วก็นำไปทำกิจกรรมที่เปิดเผย
อ๋อที่ผ่านหน้าที่ผ่านมาไม่ถูกต้องเหรอ
ฮะ
ที่ผ่านมาไม่ถูกต้องเหรอ
ก็ถูก ถ้าถูกก็คงไม่เลือดไหลขนาดนี้มั้ง คนออกจากพรรคเกือบหมดแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่ไม่เหลือแล้ว
หืม เหลือไหม เขาถึงเปิดรับเลือดใหม่อะพี่ไปไหมล่ะ
ใช่ หัวกะทิไม่เหลือแล้ว
พี่ไปปะ
ผมไม่เลือกขัตติยะ
<laughs> เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้นะ
ขัตติยะเข้าไปไม่ได้
เออเออเออนะนะนะ โอ้โห นี่ แล้วก็เขาจัดเหมือนกรณีตอนพลังประชารัฐจัดจำได้ไหม
ใช่
นั่นก็สองร้อยล้าน ใช่ป่ะ
ครั้งนี้ก็เท่าไหร่
นี่ก็สองร้อยล้าน นี่ก็สองร้อยล้าน
โอ้โหเศรษฐกิจอย่างนี้นะ
ก็บอกแล้วว่าเขานั่งสองกระทรวงหลักสำคัญ
กระทรวงร้อยล้านเหรอ
เออ กระทรวงละร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย เออ
พ่อค้าบอกแม่งเอ้ยขายของก็ลำบากนะ
<laughs> โถ
ฮะ ฮะ
ดู ดูหน้า แพน แพนดูหน้าคนกินแบบว่ากินแล้ว
ฮะ ขายขายของก็ลำบากนะแล้วก็อะไรนะแม่งก็ขึ้นราคาปุ๊บก็มีคำสั่งห้ามกำชับห้ามขึ้นราคา
สบายใจหรือเปล่า เออ ๆ ห้ามขึ้นราคาเออ
ใช่ไหม
ๆๆ
นี่ก็เงินไหนให้มันมาเก๋าเจี๊ยวะเนี่ย
มันจะต้องมากินโต๊ะจีนอีก <chuckles> เออ
เก๋าเจี๊ยมา ฮะ
ๆ
แม่งคาเวียร์อย่างงี้
เออ
ไข่ปลาดุกพอแล้วไข่ปลาสลิดพอแล้ว
<coughs> ให้ ให้ตรงกับยุคสมัย
เมื่อก่อนขายแถวท่าเตียนตากขายท่าเตียนไข่ปลาสลิดไหม
อาใช่ ๆ ๆ อร่อยนะ
ใช่ไหมจำได้ไหม
อร่อยนะพี่ อา ๆ ๆ ๆเออ
อ่าไข่ปลาสลิดท่าเตียนน่ะกระทรวงพาณิชย์จนนั้นเอง
เออ เออ อยู่แถวนั้นเองนะไม่ได้ต้องข้ามไปกินไข่ปลาคาเวียร์
เออ โอ้ไข่คาเวียร์นั่นคาเวียร์เหรอคาเวียร์เอาเบลูก้าหน่อยสิเบลูก้านะ
อะฮะ <chuckles>
แพงสุดนะ
เออ
เออ
เอ๊ย ยังหา หาได้ไหมคาเวียร์ ตอนนี้รัสเซียห้ามส่งออกแล้วนะ มาได้เปล่า?
เอามาจากทะเลดำได้จากอิหร่านก็มีใช่อิหร่านมี
เออทะเลดำได้ เอออืม ๆ
นะ
ไฮโซ เอาล่ะ เจ็ดสิบหก ปีพรรคใช่ไหมคะ?
แม่กินปลาหิมะปะโถเอาปลานี่ก็พอแล้วอันเนี้ย
อะไรคะ?
ไอไอปลาช่อนไอ้เนี่ยไอไอโป๊แตกก็พอแล้ว
เอา พอพอแล้ว พอแล้วนะ พอแล้วนะ <chuckles>
เออ มาหิมะปลาหิมะเล่นปลาคอตหิมะ
เออ ต้องใช้ตังค์เยอะ ร รอบนี้ต้องใช้ตังค์เยอะ ทำพรรคนะ
ฮะ
อืม
วายอะไรดีวายดีเอา
มีไหม มี มีไวน์ไหม?
วายมีไหมชาโตอะไรดีวันนี้
ชาโตอะไร
นะ
เสนันไม่อยู่แล้วนะไวน์อะ
ใช่
เออ นะ
<coughs>
อะ ตามนี้นะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง ไปดูเรื่องของโควิดกันค่ะ จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ไม่น้อยนะคะ อ่า พี ซี อาร์ ตรวจได้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าสิบ คนส่วนในประเทศ
น่ากลัวมาก
สอง เอ่อ เอ้า ขออภัย ส่วน เอ ที เค สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบห้า คน ปกติเนี่ยถ้ามารวมกันประมาณ เท่าไหร่ ห้าหมื่น กว่า หก ห้าหมื่น กว่าเนาะห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่นกว่าสิน่ากลัวหาหมื่นกว่าระดับต้นๆเลยนะอินโดนีเซียแค่สองหมื่นกว่าเองนะมาเลสองหมื่นกว่าเองนะ
อื้ม ใช่ ฮะเรา เรานำแถบอาเซียนแล้วเหรอ?
เราไปลองให้เวียดนามเวียดนามแสนกว่า
อุ๊ย ทำไมเวียดนามยังเยอะคะ?
แสนกว่าเขาแซงเราไปแล้วเวียดนามอ่ะ
อืม อืมๆ
อันดับที่เท่าไหร่ยี่สิบกว่า
เห็นบอกล่าสุด เอ่อ หลี่เซียงลุงออกมาเปิดประเทศแล้วนี่ สิงคโปร์น้อย
สิงคโปร์หกพัน
อุ๊ย น้อย
หกพัน
เออ
ของเรานี่อันดับสอง
เออๆค่ะ
อันดับสองถ้าห้าหมื่นนะอันดับสองเลยล่ะ
ค่ะ ๆ
เพราะว่าฟิลิปปินส์ระดับหลักร้อยสี่ร้อยกว่า
เฮ้ยฟิลิปปินส์น้อยเนาะ
ใช่สี่ร้อยกว่าราย
เออ ๆ ๆ
แต่ตายเยอะตายร้อยกว่า
ของเราตายหกสิบเก้า
ตายเยอะ
ก็ถือว่าลดมาหน่อย เพราะว่าวันก่อน แปดสิบสาม นะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่เขาก็ยังกังวล เพราะว่านี่มันคือแค่ขาขึ้น
ตัวเลขเราลวงโลกไงลวงเต้นลวงโลกแค่หกแค่สองหกหมื่นกว่าสองหมื่นหกนี่ก็ตายตั้งมากกว่ามาเลเซียแล้วนะ
มากกว่าแล้ว อืม
นะ
ๆ ๆ ๆ
มากกว่าอินโดนีเซียด้วย
อืม
อินโดนีเซียเดี๋ยวเหลือเหลือไม่เยอะแล้วระดับระดับพัน
ค่ะ อืม นะ ทั่วโลกนี่ก็ยังสูงใช่ไหมคะพี่โส ทั่วโลกนี่
วันนี้ล้านห้า
ล้าน เอ่อ ล้านห้า
วันนี้ล้านวันนี้ล้านห้า
แล้วที่ยังเยอะๆนี่เกาหลีใต้
เกาหลีใต้
เกาหลีใต้
เยอรมน
เวียดีนาม
ฝรั่งเศสสามประเทศเนี่ยแสนกว่า
เขาบอกไทยอยู่อันดับ สิบสี่ถ้าตัวเลขรวม
เกาหลีสามแสนกว่าสองแสนสามแสนกว่า
อืม เราอยู่ สิบสี่
เวียดนามแสนกว่า
ใช่
ใช่
นะคะ นี่ อ่ะ ยังต้องดูอยู่เรื่องของถนนข้าวสารว่าจะได้จัดงานสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ยนะ ก็เห็นผู้ประกอบการของถนนข้าวสารวันนี้บุกไปทำเนียบ เพื่อจะให้ลุงตู่เนี่ยไฟเขียวจัดงานสงกรานต์ให้ เพื่อจะปลุกเทศ เอ่อ ท้องการท่องเที่ยว แล้วก็เศรษฐกิจให้ฟื้นเนี่ยนะคะ
แล้วจะมีชาวต่างชาติมาหรือเปล่าล่ะที่เห็นเห็นก็แบกเป้กันไม่กี่คน
มีไหม
มีพอมีเดินเดินอยู่เอ่อมีบางอยู่บ้างมีอยู่บ้าง
เออ เขาก็มีการไปขอให้ทางด้านของพลเอกประยุทธ์พิจารณาผ่อนผันนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีการอนุญาตหรือเปล่า เพราะว่าทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาโยนไปให้กทม
แต่ถนนข้าวสารมันไม่มีเสน่ห์เหมือนสมัยก่อนแล้วไงซึ่งมันเหมือนดัดแปลงมันเป็นของเทียมไปแล้วอ่ะ
คือ คือพอโดนส่งโควิดไปแล้วมันเปลี่ยนสภาพเลยเนาะ
เหมือนน้ำเหมือนภูเขาน้ำตกคุณเอาเล่นเป็นตั้งบันไดเป็นเทคอนกรีตเนี่ย
อืม
สลักหินประดับมุกเนี่ยนะ
อืม
มันก็ไม่มีความจำเป็นธรรมชาติ
อืม ไม่เหมือนเดิม
นี่คุณมี เล่นก็ถนนปูใหม่อย่างเงี้ยแล้วมันมีมีเสาต้นสนเนี่ย
ปูใหม่ มีต้นสนเอ อคริสต์มาส
มันไม่เป็นธรรมชาติ
อืม อืม
มันขาดความเป็นเสน่ห์ไปแล้ว
ขาด ขาด ขาดเสน่ห์ไปเลยนะคะ อ่ะ ก็เขาบอกว่าเรื่องของถนนข้าวสารเนี่ย ทางด้านของสาธารณสุขเขาบอกว่าต้องเป็นหน้าที่ของกทม ในการพิจารณาอนุญาตนะคะ ต้องให้จังหวัดดูแล ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารข้าวเหนียวอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นข้าวเหนียวคือที่ขอนแก่นใช่ไหม ก็ต้องให้
มันมีเยอะมีข้าวทุกอย่างมีข้าวปุ้งข้าวปุ้นข้าวนั่นข้าวข้าวเนี่ย
ใช่ ต้องขอจังหวัดค่ะ
ข้าวงอกข้าวเงือกมีหมดอ่ะอ่า
ต้องขอจังหวัดให้ให้ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัด
ใช่
ซึ่งเป็นคณะกรรมการโรคติดต่อประจำพื้นที่เนี่ย เป็นผู้พิจารณา แต่ว่าผู้ว่าเราลาออกไปแล้วไง
เออ
เขารักษาการอยู่ปะ
เหลือแต่ว่าไม่มีมีปลัดสิ
อ๋อ ก็ให้ปลัดเป็นคนดูแลอ่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าคุณจัดสงกรานต์อย่างนี้นะ
อืม
ต่อไปผมว่า แสนนะ
ถึงแสนเหรอคะ
ใช่
เอ้ย ไอ้ แล้วไอ้ตัวใหม่เราเข้ามายัง
เดลต้าครอนมีแล้วไง
แล้วไอ้ตัวที่มันคล้ายๆกับอะไรที่ฮ่องกงติดเยอะๆอะ
เดลต้าครอนไม่ใช่เหรอ
อะไร บีสองสองใช่ป่ะ
บีบีบีจุดนั่นจุดนี่อ่ะเรามีอะไรแล้วแต่ที่โลกเขามีเรามีหมดอ่ะ
เรามี
ไม่ต้องห่วง
ทุกอย่าง
ช้าเร็วเรามีแค่นั้นนะ
อ๋ออ๋อ
แล้วยิ่งมีมีเจ้าของปั๊มพีทีเข้ามา
อืม
ตอนนี้ออกมาเป็นข่าวเลยนะ
ว่า
รับรองหายนะรออยู่แน่
คือ คือ
มันต้องมีติดเชื้อมากกว่าเดิมเพราะมีกิจกรรมใหม่ไง
มีกิจกรรมใหม่สงกรานต์นะคะ
ใช่
กกตนะคะ ประกาศแล้วเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทม แล้วก็นายกเมืองพัทยานะคะ วันนี้ทางด้านของกกตเขาลงนามในประกาศการ เอ่อ คณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เอ่อ ขออภัย สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และผู้ว่ากทม ตามที่ครม.มีมติเห็นสมควรนะคะ ก็จะให้จัดภายใน หกสิบ วันนับตั้งแต่ เอ่อ กกต.ประกาศกำหนดออกมานะ นี่เดี๋ยวก็ต้องดู หกสิบ วันหลังจากนี้
คือ น่าสนใจนะเพราะว่าผู้ว่ากทมเนี่ยผมเนี่ยอยากจะรู้ใครเป็นผู้ว่ากทม
เอา เอา เอาหน้าขึ้นมาดู
มากมากกว่าใครเป็นนายกอะ
เอา เอาหน้าขึ้นมาดูหน่อย เมื่อวานได้ทำเอาไว้ โอ้โห ก็มีหลายคน ช- ชัดเจนที่สุดก็คือตัวผู้ว่ากทมที่เพิ่งลาออกไป ก็ประกาศจะลงอิสระ ใช่ไหมคะ
อิสระหลวมอ่ะ
ฮะ
อิสระหลวม
คืออะไรล่ะ หลวมเหรอฮะ หละหลวมนี่คืออะไรการทำงานเหรอ
อิสระมาหลวมหลวมอ่ะ
เออ ดีนี่นี่เปิดโผแคนดิเดตผู้สมัครผู้ว่ากทม
มีแค่นี้เหรอ
มีหญิงหนึ่งเดียวนะเห็นไหม
วรัญชัยอยู่ไหน
ฮะ
ลีน่าจังอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเขามาทุกปีเลยเหรอ
อ่ะจะ
ฮะ
งานอย่างนี้พลาดไม่ได้หรอกโธ่
ไปไม่ได้ใช่ไหม
ห้าพันบาทห้าพันบาทลงทุนแค่ห้าพันบาทเองเรียกทีวีอ่ะ
รอบรอบนี้ก็จะมาใช่ไหม อ๋อ เออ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 อ๋อเสียแค่ห้าพันบาทได้ออกทีวีใช่ไหม
อ๋อ
เออก็คุ้มอยู่นะเออเออ
ถ้าต้องให้มีลีน่าจังมาให้วรัญชัยมาด้วยเขาก็มีวิสัยทัศน์ที่แสดงออกมากันแล้วเจอ
นี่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 
ลีน่าจังแบบลีลาแบบตลาดด้วยนะโอ้โหเขาพูดแบบ
อืม
ไม่ต้องใช้ภาษาสวยนะ
อืมอืมอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยนะ มีใครบ้างนะ ในนั้นก็ตัวเต็งๆนะ มีทางด้านของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์ อันนี้ลงในนามอิสระนะ
หละหลวม
เออ <laughs> อิสระละหลวมอะไรล่ะ เปิดโผผู้ว่าเนี่ยอ่ะ อีกคนนึงก็มี อันนี้มาจากพรรคไทยสร้างไทย นาวากตรีสิทธาธิวารี โอ้โห คนนี้ยังมาผู้ว่า นะ
อืมนี่ของเจ๊หน่อยรู้
ของของเจ๊หน่อย เออใช่
จากพรรคเจ๊หน่อย
นะ อันนี้ รักกรุงเทพก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง อดีตผู้ว่ากทมเพิ่งลาออกเมื่อวานปุ๊บ
รักมาก รักมาห้าเดือนห้าห้าปีห้าเดือนห้าวัน
โอ้ไม่เบื่ออีกเหรอ
สมาชิกห้าครอบครัวห้าคน
โอ้เขาเป็นอะไรกับเลขห้า
เขาถือคิดไงถือถือเคล็ดมั่งเคล็ดขัดยอกอ่ะใช่
ถือเคล็ดเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ นี่แล้วจะเป็นต่ออีกห้าปีไหม หรือเป็นได้กี่ปี
เขาบอกว่าเขาทำที่ผ่านมาทำแค่คะแนนห้าห้าได้ห้าคะแนนคะแนนเต็มห้าที่เหลือจะตามมาอีกสามเดือนมาใหม่ ทำใหม่
น้องถามหน่อยแล้วอยู่มาห้าปีไม่ได้ไม่ครบสิบไปเลยล่ะ
ไม่ได้ก็ต่อรองเกิดเต็มสิบปุ๊บก็ไม่มีแต่ต้องมาทำอีกแล้วสิ
โอ้ ไม่ได้
มันต้องทำยาว
สกอร์ก็ต้องไปขึ้นใหม่สิ
ต้องทำยาวต้องทำยาว
มีขยักขย่อนทำสมัยแรกสมัยหลังด้วยเหรอ
มัน ค้างๆเกิดมันทิ้งหัวเชื้อไว้หน่อยนึงนะ
<laughs> เหรอ
ใช่
เออเออ
มันต้องมาต่อยอดอีก
เออเออเออ
ไอ้ที่ที่ยังไม่เสร็จก็มาทำให้เสร็จให้เรียบร้อย
ทำไงคือปูกระเบื้องฟุตบาทไปครึ่งหนึ่งแล้วค่อยรอสมัยหน้ามาปอดต่อยครึ่งเหรอ
รื้อแล้วปูใหม่สิ
<laughs> ปูไป
พอได้ปูปูแล้วมันยุบมันขึ้นขึ้นลงลอยไปแล้วเป็นตอนเป็นเป็นคลื่นลอยไปแล้ว
เหรอ
รื้อใหม่แล้วปูทรายใหม่แล้วอัดใหม่ให้เรียบใหม่
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อเออเออเออ
ใช่ มันจะได้หลายครั้งไง
จะได้หลายงบนะ <laughs> โอ๊ยปวดหัว
ใช่ เพราะมันเทอมมันสี่ปีใช่ไหม
เออเออเออ
งบประมาณแค่ปีละแปดหมื่นใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
แปดสี่สามสิบสองสามแสนกว่าล้าน
โอ้สามแสนกว่าล้านเลยนะ
สิบเปอร์เซ็นต์ก็สามสามหมื่นกว่าล้าน
โอ้ยอิ่มเลยนะ เออเออเออ
ใครก็ตามเลยนะ
อ่า
ปากมอลเลยเชียวนะ
อืมแต่ว่าคำตอบเมื่อวานที่ที่พูดอะติงนิดนึงว่ามันไม่ดีเลย ที่บอกว่าสิบคะแนนในสมัยแรกได้ทำไปห้าเพื่อจะมาทำต่ออีกห้า
อ่า
คนถามว่าแล้วไม่ทำให้ครบสิบแล้วค่อยมาเริ่มใหม่อีกสิบล่ะ
ถ้าก็ทำได้ฝีมือทำได้แค่นั้นก็พอแล้ว ก็ทำได้แค่นั้นอ่ะ
<laughs> ทำได้แค่นั้นนะ
ก็ใช่ไง
ห้า ห้าเต็มสิบนี่มัน
เขาจะทำแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง
ห้าเต็มสิบคือสอบตกนะ
ผ่านไปวุดวิดอ่ะ
อุดบิดเหรอ
ห้าสิบไม่ถึง
โอ้ยบางที่เขาตัดสกอร์เจ็ดสิบนะพี่
ก็ใช่แต่ว่ามาตรฐานเป็นห้าสิบ
เออเออ
ฮะ
เออ
ไม่มีคำว่า สองพันเปอร์เซ็นต์ มีแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเออเออ
นะหรือเต็มสิบห้าได้ครึ่งก็ถึงครึ่งคือเหมือนรัฐบาลลุงตู่ทำไมสี่กว่ากว่าไอ้ไม่ถึงห้าเลย
อ่า
ทำไมอยู่ตั้งจะแปดปีแล้วอ่ะ
ก็ก็กล้ำกลืนอยู่ <chuckles> ก็กล้ำกลืนได้อยู่ไง
ฮะ เออบางครั้งสี่
เออ
สี่จุดเก้าเจ็ดเนี้ย
เออนะน่าเกลียดเชียร์คะแนน
อุจาดอ่ะ
<chuckles> อุจจาระเลยนะ เออนะ
ใช่
อ่า อ่า เมื่อกี้ดูไม่จบเลย มีใครอีก มีใคร มีใครอีก เดี๋ยวดูให้ครบ ดูให้ครบ
อ่า
นี่หญิงหนึ่งเดียวนะคะ คุณรสนาโตสิตระกูลนะคะ ลงในนามอิสระเช่นเดียวกัน และเป็นอิสระจริงๆ เพราะอะไร
ไม่
ในยุคนี้เนี่ย มันจะมีอิสระหลอกๆ คือพยายามจะดีดอ่ะ
อิสระหลวมไง
อิสระหลวม
ใช่
ดีดตัวเองออกมาจากพรรคการเมืองทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย
อ่าใช่
อิงคะแนนเสียง
นี่เขาวงเล็บเลยเห็นไหม
อ่า
อิสระตัวจริง
แต่อันนี้เขาอิสระตัวจริง เขาไม่มีพรรคการเมืองแฝงอยู่ข้างหลัง
ใช่
อืม นะ นี่ แล้วก็อีกคนนึงก็คือทางด้านของ อันนี้มาจากพรรค พรรคประชาธิปัตย์ ก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์นะ นี่ แล้วก็มีทางด้านของคุณสกล
คือเขาเคลียร์เขาเคลียร์เรื่องทรัพย์สินอะไรก็ยังยังไม่จบใช่ไหม
ยังยังยังไม่จบ เคลียร์ทรัพย์สินกับ
หลังเลือกตั้งยังไม่จบ
กับอดีตพ่อตา
นี่กทมเห็นไหมกทม
อ่านี่ กทมนะอ่า
โม่โม่เห็นไหมโม่
more <chuckles>
อ่ามีอีกเวลาขึ้นเวทีเขาจะคุยกับคุณอัศวินยังไง
ก็
ยุคก่อนโน้นผู้ว่ายุคก่อนโน้นเนี่ยเนี่ย
เขาเขา <chuckles> เขาจะด่า เขาก็ด่ากันไม่ได้นะ เขาจะด่าชุดบริหารก่อนนู้นก็ไม่ได้ เพราะเขาอยู่ด้วย
ก็ใช่ไงแล้วก็
เออ
คน
ทำไง
มันจะคือนั่งอยู่ตรงนั้น
เออ เออ เออเออ
นะเอ่อเอ่อพลเอกอัศวินคนผู้ว่าคนก่อนเนี่ยผู้ใด
เออ <laughs> เออ ก็มันก็นะ
กทมยุคที่ผ่านมานั้นผมเห็นว่าเนี่ย
เออเห็นว่าเออ
ไม่ทำยังไงดีมัน
ไม่ได้เลย เพราะตัวเองก็อยู่ด้วย เป็นรองผู้ว่าอยู่ไง
คือก็ตอนนั้นเขาตัดสินใจเนี่ยทำไมเขาคิดว่าเขาจะชนะผู้ว่าอัศวินได้อะ
เขาก็คงคิดว่าเขามีฐานเสียงจาก
หรือว่าคิดว่าผู้ว่าอัศวินไม่ลง
เขาอาจจะได้คะแนนเสียงมาจากลุงกำนันหรือเปล่า
ดูคะแนนมีคะแนนเสียงอยู่เหรอ
น้องก็ว่าไม่มีนะ
ไม่มีเลยนะไม่มีไม่น่าจะมีเลยนะ
<chuckles> เขา น้องว่าเขาอาจจะมโนว่ามีก็ได้พี่
คือโอเคไม่เป็นไรคุณสกลทียังหนุ่มอยู่
เออ ยังหนุ่มอยู่นะ
คือไม่ลงไปไม่มีอะไรเสียหายเพราะในนี้จะต้องมีคนแพ้ถึงหลายคนน่ะ
ไม่มีอะไรเสียหาย ก็ต้องแพ้ทั้งหมดอะเหลือคนเดียวอืม
ใช่
ก็มีเพื่อน มีเพื่อน
เขาก็จะเป็นอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้แพ้ก็ได้ไม่มีความไม่ไม่มีปัญหา
อ๋อ เออ เออเออ
จะมีชนะคนเดียวแค่นั้นเอง
ฮ่าฮ่า
ไม่เสียหาย
ไม่เสียหาย
ถือเป็นประสบการณ์
ประสบการณ์นะอืมอืม
ใช่เพราะยังไงก็ต้องออกมาอยู่แล้วไง
ใช่ใช่ใช่
ออกมาก่อน
เออ เพราะยังไงถ้า ถ้าเกิดหมดสมัยก็ต้อง หมดงานทำ
ก็ใช่เขาออกมาก็ประสบการณ์
อืม อันนี้สนามนี้น่าสนใจมากกว่า
พัทยา
ใช่ไหมไม่หมายถึงว่าสนน่าสนใจมากกว่าการเมืองใหญ่
เอาการสนใจมากกว่าเพราะ คือ คือผมสนใจว่าใครเป็นผู้ว่ากทมมากกว่าใครเป็นนายก
อืม
คนต่อไปไง
อืมอืมเพราะอะไรฮะ
นะเพราะว่ามันยังไงก็มันลำบากอ่ะ
อืม
หนทางแก้ไขลำบากอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อดูชาติไม่มีอนาคตใช่ไหมแต่กทมยังพอพอจะไปได้
ไม่มีทางไม่ลำบาก ยังพอไหวอ่ะ
อ๋อ
จะมีต้นไม้สีเขียวมากขึ้นหรือน้อยลงก็อยู่ที่ผู้ว่านี่แหละ
โอเคเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ